สวัสดีครับเอาเพิ่งจะเล่นเกมนี่เอาทำไม อันนี้เพิ่งเล่นเกมโหลดลบเกมที่ไปโหลดภาค6มาตอนนั้น ให้ปวดขา ถอนหายใจหายอย่าง วันนี้เราจะให้อาจารย์ฝึกแล้วก็เรา จะไปจนถึงจุดหมายที่เราอยากไปเล่นเนี่ย <laughs> เนี่ยเราอยู่เอเลนได้ไหม ก่อย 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 ก่อยโอ้ยทำไมมันเด้งดึกเนี่ยมันคนอยู่ใต้ขาเลย เด้งเด้งอะเด้งอะเด้ง อะไรมา อ๋อทำไม อะเด้งอะเด้งอะเด้งอะปุ๋มอะปั๊มอะสิงอะสง นี่ เสียงมันเยอะไหม นี่เราเดินทาง เลยใช่ไหมลูกพี่เฮ้ยลูกน้องดิอย่างเพื่อนเราอ่ะอยู่ในกลุ่มอ่ะ ยังบอกว่าลูกเพื่อนอีก ลูกเพื่อนหรือลูกน้องกันแน่ เดี๋ยวนะมาแล้วมาแล้ว เมื่อศตวรรษที่19ยุคแห่งความวัยรุ่นชราและเพื่อคือ อนาคตจะเริ่มเป็นทำลายข้อสบหินแข็งอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ เฮ้ยวัดนี้มันอยู่ในภาค6ใช่ไหมจำได้ไหม วัดนี้อยู่ในภาค6ฮะ อาจารย์
师傅，您来了。
ชื่อผมนี่แล้วล่ะ
嗯，
ท่านอาจารย์ครับ
江潮，
จางดาวท่านที่
我观你剑士已有所成，
เดินดาบเพื่อสำเร็จแล้ว
今日便来检视一番你修行之成果。
วันนี้จะ
养鬼虽小，活鬼不了。
ชีปังนะโมตัสสะเสร็จแล้วครับอาจารย์
看来你修行未曾懈怠，
อะไรเดี๋ยวชื่อกันไว้เสียแต่ฉันมาทำเรื่องหนึ่ง
过来吧，我有一事要你去办。
ที่ให้เจ้าทำ
洛溪村妖邪为患，须得你下山平妖。
是。
โอเค ครับ ครับ โอ้
妖孽，给我住手！
นี่เจ้าปีศาจเดี๋ยวนี้อันเนี้ย
外来的。
เจ้าเดียว ฮะ จะตายเลย
此女并非洛溪村人，却也放她不得。暂且将她带走，以免坏了我的事。
โอ้ย
你师妹灵性救人心切，却因修为尚浅，失手被擒。
อะไรอ่ะ อ่านให้หน่อยได้ไหม
此行务必将其平安带回。
弟子领命，定不负师父所托。
งั้นบ๊ายบายนะ ผมขอไปฆ่าผีแป๊บหนึ่ง4 ชั่วโมงผ่านมา
其乘风则散，此地阴风呼号，草木凋敝，乃阳气尽散之所，必有蹊跷。
กระดิ่งเรียกวิญญาณจงเรียกวิญญาณตื่นเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มันมีของรีบไปเอาเร็วเอาไปลูกมันนั่นน่ะเร็ว เฮ้ยวิ่ง
你醒了。
เจ้าตื่นได้เหรอ
前几天
ก่อนไม่พูด
来了个小道姑，可惜被妖怪给抓去了。你得先去海边找到传说中的隔绝之岛，再去洛溪村的洋楼，就能见着他了。
ขอบคุณนะยาย เราก็ต้องไปที่เกาะโดดเดี่ยวจะเกาะโดดเดี่ยวไหมทุกคน นี่เป็นอะไร เน็ตไม่มา โอ้ ฟ้าที่โถย กว่าเน็ตจะมา เน็ตไม่มา เน็ตมาหรือไม่มาฮะ กูจะแจ้งเตือนไปเล่นไหม โอ้ย เน็ตเมื่อไหร่จะมา อ้าว เกมสองอ้าว เดี๋ยว